สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็แล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีพี่น้อง ซ้อแอนอรดีสวยงามค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็โพสต์แคปชั่น เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนหนึ่งของการเติบโต แม่นอีหลีพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็คือประสบการณ์ เพื่อเฮาสิได้มีประสบการณ์เรียนรู้ในวันข้างหน้า สิ่งดีๆก็ดี สิ่งที่บ่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขเดินหน้าต่อไป สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ๋า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ส่งกำลังใจ สุดยอดสุดสวยมากจริงๆค่ะ ซ้อแอนอรดี สวยมากค่ะ รูปว่าสวยแล้ว แคปชั่นฮีลใจเลยค่ะ งามเด้ ก้อนคำของเอื้อยเนาะพี่น้อง สวยงามคักอีหลี ซ้อแอนอรดี คนสวยเทิงงามเทิงหุ่นดี ผิวก็ดี เสียงก็ดี จิตใจก็ดี เลิศเลอเพอร์เฟกต์พี่น้อง บอสบอยก็ดีดี เทิงผัวเทิงเมียเพิ่นเป็นกันเองธรรมชาติบ่หยิ่ง เพิ่นรวยหลายปานใดเพิ่นก็ธรรมชาติบ้านๆ เพิ่นบ่หยิ่งพี่น้อง เว้าดีกับแฟนคลับแฟนเพลง ซะแม่นเว้าแบบเป็นกันเอง เป็นตาฮักเทิงผัวเทิงเมียเพิ่นพี่น้อง ดีใจนำครอบครัวปุริสาย ครอบครัวซ้อแอนอรดี เทิงสองครอบครัวก็เป็นตาฮัก เทิงอันน้องเพชรน้องพลอยสู่ผู้สู่คน เพิ่นเป็นตาฮัก เพิ่นเป็นกันเอง น่ารักคักพี่น้องจ๋า สวยงามมากค่ะ ซ้อแอนอรดี บอสบอยศิริชัยโชคดีจังเลย เมียสวยสวยค่ะเนาะพี่น้อง เมียก็สวย ผัวก็หล่อ เสียงก็ดี พูดจาก็ดี ทัศนคติก็ดี หาเงินก็เก่ง ผัวหาบเมียคอน ทำงานหามรุ่งหามค่ำก็เก็บเพื่ออนาคตข้างหน้า ทำธุรกิจส่วนตัว คือสุดยอดคักอีหลี แวบแรกเหมือนเป้ยปานวาดเลยค่ะ สวยจึ้งมากค่ะแม่เนาะพี่น้อง เป็นนางฟ้าที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย แม่นบ่จ้า ใช้คำว่างามได้เปลืองมากแม่เอ๋ย สวยมากจริงๆค่ะเนาะพี่น้อง สวยงามคักอีหลี ซ้อแอนอรดี สุดยอดเหมือนนางในวรรณคดี กินรีที่สะอโนตาลเลยค่ะ อโนดาตเลยค่ะ สวยมากค่ะ ซ้อแอนอรดี คนสวยเนาะพี่น้อง จึ้งมากค่ะ นางฟ้าคนสวย สวยงามค่ะ โอ้ย สวยมากค่ะ ซ้อแอนอรดี เธอเป็นคนสวยที่ไม่ต้องแต่งตัวมากก็สวยจริงๆค่ะ มีที่มาของคำว่านางฟ้าจำแลง สวยหรูดูแพง ก็คือซ้อแอนอรดี ปุริสายนี่ล่ะค่ะ ขอเมียบอสบอยศิริชัย ซ้อแอน สวยงามเหมือนนางฟ้าเลยค่ะเนาะพี่น้อง สวยงามค่ะ ซ้อแอนอรดี นางฟ้าชัดๆจ้า นางฟ้าเดินดิน สวยถึงจิตใจ สวยถึงร่างกาย สวยถึงภายนอก สวยถึงภายใน โอ้ย สะแม่นสวยงามคัก มีความสุข เห็นแล้วก็ยิ้มตามพี่น้อง เบิ่งซ้อแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัย ยามเพิ่นอยู่นำกันแฮ่งสวยงามน่าฮัก ผัวก็หล่อหล่อเป็นตาฮัก ครอบครัวเพิ่นอบอุ่น เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย